สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับ 7 กรกฎาคม 2566 หวยลาวพัฒนานะครับเป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางสำหรับหวยลาว หลักร้อย10บนหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับหลักร้อยกับหน่วยล่างนะครับใช้ตัวเลขชุดเดียวกัน ผลงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้ สูตรที่เข้ามานะครับก็จะมีปักหลักร้อยนะครับ3ตัว ปักหลักร้อย4ตัว ปักหลักหน่วยบนนะครับ3ตัวเข้ามาด้วยกัน3สูตรนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนมาดูกันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขอะไรกันบ้าง คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เริ่มกันที่ปักหลักร้อยนะครับ3ตัว เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา หมวดสูตรที่เข้ามานะครับสูตรคำนวณมาได้นะครับ269เข้าเลข9นะครับ ปักหลักร้อย3ตัวงวดนี้ได้เลข8เลข2แล้วก็เลข5 ต่อไปเป็นปักหลักร้อย4ตัวนะครับใช้สูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้ว7งวดนะครับสูตรนี้ สูตรที่เราใช้ก็คือ10บนบวก10บนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวก0บวก3บวก1บวก5สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับ7งวดที่เข้ามา ปักหลักร้อย4ตัว8 1 2 7สรุปนะครับ ปักหลักร้อย3ตัวนะครับ8 2 5สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาแล้ว1งวด4ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ8 1 2 7มีเลข2นะครับตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับกับเลข8เหมือนกันอยู่2เลขนะครับ2กับ8ปักหลัก10บนนะครับ3ตัวสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว6งวด สูตรก็คือ10ล่างบวก10ล่าง บวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก0บวก3บวก5ปักหลัก10บนนะครับ3ตัวได้เลข8เลข1แล้วก็เลข6ต่อไปเป็น10บน4ตัวนะครับสูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาแล้ว6งวดติด หลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยบน บวก4บวก1บวก3บวก1ปักหลัก10บนนะครับ4ตัวได้เลข1เลข2เลข5แล้วก็เลข6สรุปนะครับปักหลัก10บน3ตัว8 1 6 4ตัว1 2 5 6 มีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับทั้ง2สูตรนะครับอยู่2ตัวคือเลข1กับเลข6นะครับ ต่อไปเป็นหน่วยบนนะครับ3ตัว สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว3งวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านี้อีก5งวดนะครับรวมแล้วก็8งวด สูตรนี้นะครับ นับเฉพาะที่เข้ามานะครับ3งวดล่าสุดนะครับ ปักหลักหน่วยบน3ตัวได้เลข0เลข4แล้วก็เลข5ต่อไปเป็นหน่วยบน4ตัวนะครับสูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาแล้ว7งวดติด หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน บวก0บวก1บวก2บวก6หน่วยบน4ตัวนะครับก็จะได้เลข5เลข6เลข8แล้วก็เลข4สรุปนะครับหน่วยบน3ตัว0 4 5สูตรเก่าเขาต่อเนื่องมาแล้ว3งวดแล้วก็4ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่5 6 8 4มีตัวเลขนะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับก็คือเลข4กับเลข5หรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆเลยครับ ต่อไป10ล่างนะครับสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว6งวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่าง บวก0บวก1บวก5มาดูสถิตินะครับ ปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัวได้เลข7เลข8แล้วก็เลข3ต่อไปเป็น10ล่าง4ตัวนะครับสูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาแล้ว6งวด หลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวก10บน บวก3บวก1บวก2บวก3 ปักหลัก10ล่างนะครับ4ตัวก็จะได้เลข2เลข3เลข5แล้วก็เลข8สรุปนะครับ10ล่าง3ตัวกับ4ตัว3ตัวได้7 8 3 4ตัว2 3 5 8มีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับทั้ง2สูตรนะครับ ตัวแรกก็คือเลข3ตัวต่อมาก็คือเลข8นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวนะครับสูตรปักหลัก อีกหนึ่งแนวทางนะครับของหวยลาวนะครับเป็นชุดก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับให้ไว้แล้วก่อนหน้านี้ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับใครชอบก็ตามได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มี2คลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมี3ฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ VIP นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ